<coughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ เอ้ยอยู่ใน MD อีกแล้วจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วว่า MD อ่ะ <laughs> เห็นว่าวันนี้จะมีตู้คิโตะมาใหม่นี่นะ ผมก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆกลับมาเล่นส่งท้ายก่อนที่จะขายมันทิ้งแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย ก็มีตู้เทพมาหลอกเราหนึ่งตู้ด้วย <laughs> ตู้เทพ return รวมเทพทุกตัว แต่ยังก่อน วันนี้เราจะมาเป็นตู้คิริโตะกันนะ แล้วก็ได้ record อะไรฟะเนี่ย อ๋อ record ฟรีเกือบ20อันนะผมรอเก็บ20อันเลยแล้วกันขี้เกียจเปิด มา วันนี้เรามาอยู่กันที่พระเอกของวันนี้ดีกว่านะ เป็น พระเอกอะวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของคิริโตะกับอาซึนะเขานะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ <laughs> เอลเดอร์บอนคิริโตะโอเค ไปดู skill กันดีกว่านะทุกคนนะ โอ้ยมาเปิดให้ดูกันเป็นอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายผมจะมาเปิดให้ดูแล้วนะ แล้วคลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปลงขายดีดีนะ ทุกคนก็เตรียมกระตังรอซื้อกันได้เลยนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ เสียใจ ลุย เฮ้ยคำพูดมาคุ้นๆหนึ่งวะอ๋อ ก็ในเรื่องใน SAO นี่นะ17ฮิตนะ combo 17 hit เท่ากับอาเซนาเลยปะ เฮ้ย อ๋อหอชัดเจนไอ้เหี้ย <laughs> นี่มันอาเซนาภาษาอังกฤษนี่หว่า มันไม่เฟี้ยวเลยอะภาษาอังกฤษนะ อันว่าเราไปเปิดตู้นี้กันแล้วเราก็จะไปแลกดาบกันด้วยแล้วกันนะ เนี่ยจะเป็นดาบ Elucidator กับ Dark Repulsor นะ น่าสนใจจริงๆอ่ะเป็นว่าเปิดตู้นี้กันก่อนเลยแล้วกันแต่พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ก็ไอดีนี่เพชรเหลือเหลือเลยนะเนี่ย โอ้ my god ก็ยังฟ้ามืดอ่ะเว้ย เอาก็ยังฟ้ามืดแต่คิดดู กูเนี่ยตอนนี้ลุกขึ้นยืนละนั่งไม่ได้ละ ตัวแรกมาเลย เรียบร้อย เพลงลอยมาแต่ไกลเลยว่ะทุกคน จะแคปอะจะแคป ล้น นึกว่าจะแคปไม่ได้แล้วโลกนี้ มา น่าจะ skip ได้แล้วนะ ไม่มีละ เรียบร้อยครับ เป็นคิโตะตัวเดียวนะ เฮ้ย แจ๋วว่ะ เฮ้ย นึกว่าจำไม่ได้แล้วเว้ยทุกคน แจ๋วว่ะ แต่ผมก็ไม่มีเกลืออัพมันอยู่ดีนะ เพราะว่าผมมีแต่เกลือธาตุมืดอะผมลองอัพตาคิงไง แต่ไม่คิดว่าโตะตัวนี้จะมานะ แล้วเราก็ไปดูที่อาวุธกันต่อเลยนะ จะเป็นDark Repulsor กับ Elucidator นะ ผมว่าผมจะแลกเลย ต่อให้ผมไม่มีอาวุธนะ ไม่มีดาวลุกผมก็ต้องแลกนะ เพราะว่า ผมอยากได้มันมากๆเลยนะ ผมขอดูนะว่ามีอาวุธอันไหนที่ผมไม่ใช้บ้างหรือเปล่า ทุกคนก็ดูพร้อมกันเลยแล้วกันนะ แต่ก่อนนะ อาวุธที่เราไม่ใช้ ดาบมืดแต่ผมว่าผมไม่อยากขายเลยเพราะมันมีน้อยนะ ส่วนดาบไฟ ก็มีอันเดียวเองอะ ไปดูอาวุธอื่นกันบ้างนะ ว่าจะขายเป็นดาบน้ำแล้วกันนะ เพราะดาบน้ำเนี่ยค่อนข้างเกลื่อน ดาบน้ำไปสักอันหนึ่งนะ ดาบน้ำหนึ่ง แล้วก็นี่ไง ดาบลมอีกหนึ่ง ดาบไร้ธาตุเนี่ยหนึ่งอัน ผมไม่อัพเป็น5ดาว ผมเอาไว้แลกนะครับ เพราะว่ามันจะได้แลกได้หลายๆอันนะ เป็นดาบน้ำหนึ่ง แล้วก็ดาบไร้ธาตุอีกหนึ่งนะ มันถอดอาวุธตรงนี้แล้วได้ปะวะ ขี้เกียจออกไปอะ 2อันแล้ว แล้วก็มี อะไรอีกดี เลเปียไม่มีอันซ้ำแล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็เป็น ค้อนก็ไม่ได้ หมดแล้วว่ะ <laughs> หมดจริง อ่ะ เดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะถอดออกเลย เรียงตัว จะมีของโตโอดิน1ตัว ถอดออก ก็จะมีของ คิริโตะที่ผมใส่เอาไว้อยู่อีกตัวหนึ่งจะได้ง่ายๆเลย ผมยอมแลกดาบคู่เลยนะ เพราะว่ามัน stat ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าผมแลกดีกว่านะ ผมอยากได้ดาบอันที่มันเป็นอันที่ rare มากกว่า เพราะมันไม่มีอีกแล้วนะ ดาบสมัยตอนเปิดเกมอ่ะ หนึ่ง หนึ่ง สอง เอ้ย แล้วขาดดาบอะไรวะเนี่ย อ๋อ ดาบน้ำ ดาบน้ำ ไปที่ ยูจิ โอ เนี่ย ดาบน้ำเกลื่อนเลยนะ เฮ้ย ดาบมืดเราก็เกลื่อนอยู่เหมือนกันนี่หว่า เพราะว่าเราน่าจะใช้ดาบมืดของโรนิเอะได้นะ โอเค แลกโชว์ไปเลย1สเต็ปทวน หนึ่ง สอง สาม สี่ แลกไปเลยครับทุกคน ไม่ต้องบอก เฮ้ย โอ้โห เสียดาย ไม่ต้องเสียดายแทนผมครับ อยากได้ครับ ความรู้สึกอยากได้ล้วนๆ ไม่ต้องเสียต้อง100เพชรนะ แต่เสียแค่4ชิ้นเอง <laughs> stat ดาบนะฮะ Attack 12 ลด MP อีก10 บวก crit damage ไร้ธาตุอีก 12% Incarnate ของ Not Element อีก 12% Incarnate HP MP 500 กับ MP 5 ทุก 5 วินาที skill เด้งเลือด เอาได้มาแล้วก็อัพเลยสิครับ เอ๊ะอย่าบอกว่าเราต้องไปรับในกล่องโอเคเดี๋ยวมีอาวุธเก่าที่เปิดและเกลือมาจะขายทิ้งด้วยนะ ก็สำหรับอันนี้ก็มาเปิดให้ดูแหละว่าไม่เกลือว่ะเฮ้ยผมมารีบทำคลิปมารีบทำแบบลวกๆเลยนะเนี่ย เพราะผมต้องไปทำงานต่อนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะมารีบทำลวกๆแล้วก็จะรีบส่งงานลงคลิปเลยนะครับวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้นะวันนี้รู้สึกดีนะ ไหนครับคิริโตะคุง ในกลุ่มผมรู้สึกว่าจะมีพี่ชินได้ไปแล้วคนหนึ่งครับเป็นรองกิวนะได้ไปแล้วครับ สำหรับคิริโตะตัวนี้นะเอ๋ยหล่อเท่ หล่อเท่ต้องใส่กระดาบด้วยดาบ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 นี่ ใส่ดาบด้วย ชุด SAO ไปเลยแต่เป็นธาตุมืดนะ ชุดตอนซีซั่นแรกเราไม่ได้หามานะก็เสียดายนะ นี่ใส่เบรกเนี่ย หล่อเท่ คิริโตะ หล่อเท่เฮ้ยหล่อเท่จริงๆเลย มีไว้หล่อเท่อย่างนั้นแหละครับทุกคนครับผมก็คง เล่นไม่ไหวแล้วนะเกมนี้ ก็สำหรับคนที่อยากซื้อ ID ผมนะครับติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขาย ID ให้เป็นราคาพิเศษเลยนะฮะ <laughs> จะขาย ID ให้ในราคาพิเศษเลยนะเอาปะเอาปะ เนี่ยไม่มีหินเลยอะ อัพได้แค่3ขั้นนะ95อัพไปเลย เดี๋ยวหินลุงอีก50อันเดี๋ยวผมค่อยไปล่าเอานิดนึงก็น่าจะได้เลเวล100แล้วครับ เท่ดีเท่ดี สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวจากลามาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้าแล้วกันนะสำหรับเกมอื่นนะ สำหรับเกมนี้น่าจะไม่ค่อยมีแล้วนะผมขี้เกียจทำแล้ว ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีและบ๊ายบายทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย